โอ้โหเอาแล้วกดกดกด เอาแล้วครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะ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 เริ่มยอมแล้วครับ เห็นตัวแล้ว ไม่เหลือนี่ครับโอ้โห
สวัสดีครับ Hook It นะครับเทปนี้ก็อยู่ในช่วงของ Fishing Gear นะครับเทปนี้พาท่านผู้ชมลงไป jigging กันทางภาคใต้นะครับจังหวัดกระบี่เรือไตนิวนะครับและอุปกรณ์ที่เอาไป ใช้งานในวันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์จากค่าย Tackle Master ครับ นะฮะ มาดูอุปกรณ์ที่ใช้งานกันก่อนดีกว่านะครับก่อนที่จะไปดูเรื่องราวในทริปนะฮะวันนี้ หลักๆเลยนะฮะผมใช้งานคือจะเป็นคัน PENN นะครับ PENN Fierce Jig PENN Fierce Jig เนี่ยเคยออกมาแล้วทีนี้รุ่นใหม่เนี่ยก็จะเพิ่มขนาด เพิ่มสเปคออกมาอีกนิดหน่อยนะครับ มาดูรูปทรงกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปดูสเปคนะครับเนี่ยเห็นไหมครับด้ามเป็นด้ามยาง อี วี เอ นะครับแล้วก็เป็นแบบ puddle นะครับเห็นไหมครับไล่ขึ้นมานะครับ reel seat แล้วก็จะเป็นสีดำตัดกับสีแดงสวยงามมากนะครับสกรีนโลโก้ PENN ตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้น่าจะเป็นโลหะ นะครับแล้วก็เป็นคันสองท่อนต่อโคนนะครับตัวนี้ นะฮะก็จะ มีรูปทรงที่สวยงามแล้วก็สีสันจะเน้นเป็นสีดำแดง นะครับแล้วก็ มาดูสเปคกันเลยดีกว่านะครับสเปคอุปกรณ์ที่ประกอบอยู่ในนี้ทั้งหมดเนี่ย reel seat เนี่ยเป็นฟูจินะครับไกด์ก็เป็นฟูจิอัลโคไนท์นะครับแล้วก็ คันเบ็ดเนี่ยจะมีทั้งหมดนะครับสาม สามแบบ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นคันที่อยู่ในมือผมนี่จะเป็นคันเวท พี อี หนึ่งสาม นะครับก็จะยาวหกฟุตสามนะครับก็เป็นคันที่ผมเอาไปใช้งานในทริปนี้เลยนะฮะ Fierce Jig นะครับแล้วก็ประกบกับรอก Revo Abu Revo Beast นะฮะ Revo Beast ตัวนี้นี่ ผมเคยใช้งานหลายครั้งแล้วจริงๆเป็นเป็นรอกตีเหยื่อปลอมแต่ผมเอาไป jig โดยการที่ใช้เปลี่ยนแขนนะครับเปลี่ยนแผนกับ รอกของ Ocean Field เซเว่น นะครับมาใส่ นะฮะซึ่งมันใส่กันได้อยู่แล้วแล้วก็สเปคของคันไอ้ของรอกตัวนี้ผมรีวิวบ่อยแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูตรงนี้เลยก็แล้วกัน นะครับโอเคเพื่อนๆคงอยากจะเห็น action การใช้งานจริงๆแล้วใช่ไหมครับผมพาไปดูภาพการใช้งานจริงในทริปนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ
อ่ะอันนี้นะครับเอาอาบูเลเวลบีสมากับ PENN Fierce Jig นะครับ วันนี้เรามา jig กันถึงฝั่งอันดามันเลย อยู่บนเรือนะครับไต่นิวนี่นะฮะ ลง วันนี้ก็จะ jig เป็นสไตล์แบบ speed นะครับระดับน้ำลึกประมาณสักหกสิบได้นะครับแล้วก็เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็จะมีน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม นะฮะ
มาถ่ายรูปหน่อย ไม่อยากไปเลยพาลุงไปเล่นนู่นดีกว่า เรโบนั่นนู่นก่อนนะ ทำอะไรกัน
โอ้ย เอาละครับตอนนี้นะครับ PENN Fierce นะครับกับอาบูเลเวลบีสนะฮะวันนี้มาข้ามฝั่งมาถึงอันดามันเลยทีเดียวนะครับอยู่บนเรือไต่นิวนะครับ วันนี้เราผมมากับทีม เอ ดี เอฟ นะครับเรือเล็กดีฟ ตัวนี้คาดว่าน่าจะเป็นกระมงนะครับลักษณะการกดแบบนี้ โอ้
ทำไมอูอูอาอาครับ
โอ้ เขาถามว่าเขาถามว่าตกปลาแล้วได้อะไรเดี๋ยวผมจะมาเฉลยให้ดูตอนหลัง แต่ทำไปทำมามันเหมือนไม่ใช่กระมงซะแล้วสิ ใช่ไหม มันเหมือนกระมงพร้าวมากกว่า <laughs> ฟังแล้วงงชิบหาย นี่นะฮะดู action ของคัน PENN Fierce
เหมือนกระมงเหมือนกระมงเผาทำไม
โอ้โห
เราเห็นหลังไล่ๆไปแล้วนะคะ
มาฮะ โอ้โหนี่การกระแทก ใช่ครับโดนครับพี่สายพันธุ์กันอยู่ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่น่าพันไม่น่าพันละไม่น่าพันละ
ยาวเลยพี่
โอ้ไม่ใช่บอกแล้วมัน Rainbow
โมเลโบแดด
Slingshot นะครับ Rainbow Runner นะครับ อ่ะ อ่ะขอยกโชว์หน่อยสายนิ้ว ยกโชว์หน่อย
ซา
นี่นะครับในที่สุดผมก็หาซาชิมิจับไหมยกยกจับนะจับหน่อยครับจับหน่อยครับไหลจับเลยจับทั้งตัวเลยอ่านี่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  นี่นะครับ Rainbow Runner นะครับกับชุดนี้นะครับ PENN Fierce Jig นะครับแล้วก็รอกอาบูริโวบิสนะครับจาก Tackle Master นะครับ โอ้โหปิวมากเลย
เรือเรือเรือ
ยังลงไม่ได้แล้วแหละเขาลงใส่ไปร้อยยี่สิบเอง
เมื่อกี้เรือยังปัดอยู่
ใช่ใช่ใช่
แต่เชื้อมันฟุ้งๆอย่างนี้เชื้อเหมือนปลาเล็กกลางน้ำมันมีใครซาบิกิมาบ้างป่ะ
อะไรใช้กี่กรัมอ่ะ
สอง
โอ้ย ร้อยยี่สิบนอนเลยดีกว่า
นี้เหยื่อร้อยห้าสิบกรัมนะครับดูการดีดเหยื่อ ของคันนะฮะอันนั้นเป็นคันที่หนึ่งเอ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โห แม่ จะให้ดู action ตอนที่ไอ้เขาเรียกคันมันดีดเหยื่อ นะมัวแต่คุยกับกล้อง โอ้โห
ปลาอะไรปลาอะไรปลาอุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โหเอาแล้วกดกดกด เอาแล้วครับ Fierce Jig ฮะ ตอนนี้โดนอะไรแล้วไม่รู้นะครับผมจิกขึ้นมาสูง สูงครับ สูงครับจิกขึ้นมาสูงครับ เท่ากับประมาณสักตึกสองชั้นได้ครับ โอ้โหนี่กดแบบ ได้ใจจริงๆนะครับตัวนี้ มีไซส์เลยนะครับตัวนี้ไซส์เล็กหรือไซส์ใหญ่นั่นแหละครับก็คือไซส์เหมือนกัน
สาย S หรือสาย M
S หรือ M ครับหรือจะเป็น L เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้เอารอกหยดน้ำนะครับ AbuGarcia เลเวลบิสนะครับมาลุยฝั่งอันดามันกัน โอ้โหทำไมมันไม่ค่อยวิ่งเลยนะ ไม่ค่อยเถียงเท่าไหร่เลย แต่ว่ามันตื้อ เราดู action ของคัน พี หนึ่งสาม เออ เอ้ยอะไรกันคันนั้นน่าจะเก็บก่อนไหมเก็บก่อนเดี๋ยวพันเก็บก่อนเก็บก็มาก่อน ดู action ของคันนะครับ อุ้ยลงสุดนี่อุ้ยมันกระแทกตรงนี้ โอ้ โอ้กระแทกอย่างนี้ก็เสียวเลยดิ อือหือ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ ใหญ่ตัวนี้ ผมเคยเคยได้นะครับใครใครบอกว่าปลาเก๋ากินไม่สูงเนี่ยบางทีผมเคยได้ปลาเก๋าที่มันกินสูงนะครับจากประสบการณ์ปลาเก๋าใกล้ซังเนี่ยบางทีมันไล่ลูกปลาขึ้นมาสูง นะฮะแต่ตัวนี้ยังไม่รู้เป็นอะไรนะครับ มีใครมีมือถือไหมช่วยถ่ายหน่อยได้ไหมครับ กอขึ้นมาก่อนครับเอามือถือถ่ายหน่อยได้ป่ะอ่า ปักเลยปักไปเลย เอาเก็บเข้ามาครับเอาสายเก็บเข้ามา เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย เอ้ยอันนี้เอาอันนั้นเก็บไปก่อน โอ้โห กด อืม
เอาติดลุงไหมคะหรือว่า
เอาติดดิติดดิเราเห็นทั้งตัวเลยครับถอยถอยก็ได้ถอยก็ได้ครับ เอา
ไม่เห็นตัวมันด้วย
เผื่อจะไปลงใน TikTok นะครับอันนี้ เป็น Fierce Jig เอาวันนี้เอาคันเรียกได้ว่าเป็นเวท พี หนึ่งสามซึ่งค่อนข้างที่จะเล็กเลยมาลุยฝั่งอันดามันนะครับน้ำระดับเจ็ดสิบเมตรนะครับวันนี้ อะไรก็โดนเหรอ เอ๊ะมาวนมาทางนี้อีกแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้ผมอัดปลาแบบ silhouette เลยครับอัดปลาแบบย้อนแสงเลย นะครับ อ่ะผมไปทางนู้นละ ตามมา เอ้ยเดี๋ยวไปเลยไปเลยไปเลยนึกเก็บไปก่อน
สวย
เออลอยแล้วครับลอยแล้วครับ ลอยแล้วครับ อะไรทิ่มหลัง ลอยแล้วครับตอนนี้ผมว่าน่าจะเป็นช่อนทะเลหรือเปล่า อ่านั่นไงครับเห็นไหมครับผมว่าน่าจะใช่นะ ลอยแล้วครับ นู่นไง นู่นครับนู่นครับ ตรงหน้าผมเลย ผมว่าน่าจะเป็นช่อนทะเลนะเมื่อกี้เห็นละ คล้ายเลยคล้ายเลยครับ
เรือหลุด ดีดหน้าเรือดีดหน้าไทย
<laughs> ระวังนะครับตอนนี้ลองช็อตกันยาวๆไปเลยนะครับ มา test คันของค่าย Tackle Master วันนี้ มากับทีมงานอเล็กดีฟนะฮะ สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือช่อนทะเลตัวนี้นี่ถ้าเป็นช่อนทะเลนะใช่ป่ะใช่ป่ะ หลังดำๆใช่ไหมสายเห็นยัง เออแต่มันกินจังหวะ speed เลยนะครับวันนี้
ขอร้องหน่อยได้ไหมไม่มาหาผมได้ไหมไปนู่นได้ไหม
เก็บหน่อยครับอเล็กเดี๋ยวพัน มาแล้วมาแล้ว ช่อนทะเลครับ เอาหลบเพิ่มมันนิดนึงครับ เออ
ลงไปอยู่ตรงไหน
นั่นแหละอยู่ตรงนู้นแหละอยู่ตรงตรงตรงรอแลนนั่นน่ะตรงนู้นน่ะจะได้เห็น
ถ่ายหน่อยก็ได้ไม่ต้องถ่ายพี่หลัง
เดี๋ยวให้ไอ้นี่ขึ้นมาก่อนสิคุณทีละ
อ่านี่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 
คุณคุณเล่นไปก่อน
ของผมไม่ใต้ช้อนหน่อยว่า
คุณอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเอาเอา
ถามหาช่อนทะเลช่อนทะเลก็มานะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับคลายเบรกนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ใกล้เรือแล้วนะครับการตกปลาช่อนทะเลนี่พอใกล้เรือนี่ต้องคลายเบรกช่วยนิดนึง นะฮะ สายสีชมพูเข้ามาแล้วตอนนี้ เบิร์กเล่ไฟไลน์นะครับตัวนี้เอฟ ไปอีกแล้วไปอีกแล้วนะครับตอนนี้ก๊อกสองนะครับก๊อกสองก๊อกสอง อุ้ยกระทงกระทงอเล็ก โอ้โห โอ้โหโอ้โหนี่ไปอีกแล้วนะครับไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปเกินสิบเมตรแล้ว โอ้ ตัวนี้นะครับจะหลุดหรือจะอยู่ก็ไม่รู้แต่ว่า ถ้าหลุดไปนะครับก็ถือว่าผมได้เห็น action ของคันแล้วครับในการอัดช่อนทะเลที่ฝั่งอันดามันนี้
เลยตัวเมื่อกี้
นะครับ อ้าวไหนบอกโกนแล้วเอาที่ไหนมาลุก
ตูด
เอาเหรอ
อีกเส้นหนึ่ง
เอาแล้วครับ
เอาคำนี้ลงด้วย
<laughs> ไอ้บอกโกนแล้วเอาขนที่ไหนมาลุกแหม
ฮะ มันไม่เข้าปาก เข้า เบ็ดปากมันแข็งครับ
เอาขึ้นมาสิลุง
อเล็กผมวางนิดนึงนะครับอเล็กเอายางกล้องผมออกดึงยางอะยางเนี่ยกล้องที่ห้อยหัวเนี่ยห้อยหัว เอายางออกเอาดึงดึงดึงออกไปด้านข้างดึงไปด้านข้างดึงออกไปด้านข้างโอเคแล้วกดปุ่มในข้างล่างข้างล่างปุ่มใน ปุ่มในอ่ากดก่อนข้างๆเออ ติดยังติดติดจอติดยังจอติดแล้วใช่ไหม
ติดแล้วติดแล้ว
ติดแล้วครับแล้วกดปุ่มนอกทีนึง
นอกไหน
ปุ่มนอกอีกอีกไม่ไม่ไม่ใช่ปุ่มใกล้ๆกันนะปุ่มปุ่มสีแดงปุ่มสีแดงปุ่มสีแดง เออนั่นแหละ อืม
เห็นหนูว่า
ผมจะได้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นอีกมุมหนึ่งนะฮะ ตอนนี้อัดช่อนทะเลอยู่นะครับ
ไม่โดนวะ
แอปดูคันโค้งขนาดนี้เลยนะครับ ที่ลอยขึ้นมาเห็นหน้าแล้วนะครับพอเห็นหน้าอเล็กนี่มันรีบไปเลยนะครับ เดี๋ยวใจเย็นครับ อ่า โอ้นี่เราเลี้ยงกันแบบเขาเรียกอะไรนะเล่นกันแบบโอ้โลมกันน่าดูเลยนะครับ
ได้ ทีมดัน
โอ้ยทำไมเนาะทรมานจิตใจเหลือเกิน ทรมานผมเหลือเกิน อ่า ช่อนทะเลนี่ใจร้อนไม่ได้นะครับเห็นใกล้ๆอย่างเงี้ยนะไอ้ช่วงที่ผมจะบอกเทคนิคกันนิดนึงนะฮะช่วงที่สายมันเหลือน้อยๆเนี่ยระหว่างระหว่างรอกกับปลาแล้วเนี่ย ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สายจะเครียดนิดนึงนะฮะ
ทำไมใส่ใจยังไงครับ
คือสายเครียดครับอาจจะเรียนมาเยอะฮะแล้วก็ ฮะ <laughs> อาจจะเรียนมาเยอะอ่ะอ่ะอ่ะใกล้ๆแล้วใกล้ๆแล้วใกล้ๆแล้วนะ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 เริ่มยอมแล้วครับ เห็นตัวแล้ว ไม่เหลือนี่ครับโอ้โห อ่า โอ้ อ่ะเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูกันนะครับอีกแป๊บหนึ่งนะครับ
ชุดนี้นะครับคันก็จะเป็นคัน PENN Fierce Jig นะครับแล้วก็รอกก็จะเป็น Abu Revo Beast นะฮะอ่ะเล็กมาจับผมทีนึงจับคันทีนึงอย่างนี้จับหน่อย <laughs> นี่นะครับ กับผลงานปลาช่อนทะเลนะครับเอ้ย อ้าวเป็นยังไงกันบ้างครับดูเรื่องราว ในทริปนี้กันแล้วนะครับปลาช่อนทะเลเนี่ยตัวนี้ก็ไซส์ใหญ่พอสมควรเลยไต่นิวพาไป jig ตามซังนะครับไล่ jig กันตามซังไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมวันนั้นที่ผมไปเนี่ยผมก็จะ jig แบบ เป็นกึ่งแบบ speed แต่ก็ไม่ได้ speed จ๋านะครับเป็นการสับรอบต่อรอบรอบต่อรอบขึ้นมานะครับการ action นะครับคันเนี่ยรุ่นเนี้ย พี อี หนึ่งสาม เนี่ยวันนั้นใช้เหยื่อเนี่ยผมใช้เหยื่อถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมเลยทีเดียว คันเนี่ยระบุไว้ว่าสเปคของเหยื่อเนี่ยจะอยู่ที่หกสิบถึงสองร้อยกรัม นะครับ หกสิบถึงสองร้อยกรัมแต่ผมใช้เหยื่อวันนั้นอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็ jig แบบรอบต่อรอบรอบต่อรอบรอบต่อรอบขึ้นมาการดีดเหยื่อทำได้ดีนะฮะ jig ขึ้นมาถึงกลางน้ำเนี่ยช่อนทะเลเนี่ยตามมากัดแล้วก็หลุดแล้วก็กัดซ้ำอีกโดนจนได้นะครับก็มีผลงานมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับอ่า power lift นะครับหายห่วงบอกได้เลยว่า Fierce Jig เนี่ย power lift ค่อนข้างที่จะ ดีนะครับเป็นเป็นเขาเรียกว่าบังคับปลาได้ได้ดีมากๆเลยนะครับวันนั้นผมก็ยืนอัดอยู่ตรงมุมๆเลยนะครับตาม ตามคลิปที่ผมลงให้ดูนะนะฮะก็บังคับปลาอยู่ตรงนั้นเลยเวียนซ้ายเวียนขวาเนี่ยแล้วก็ เสร็จผมจนได้นะครับเกี่ยวมันขึ้นมา สรุปแล้วการใช้งานเนี่ย พันเพนเนี่ยเป็นคันที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะครอบคลุมเลยแล้วกันผมไปฝั่งอันดามันก็จริงแต่ผมก็ใช้เวท พี อี หนึ่งสาม เพราะว่าผมไม่ได้ไป jig ใน เขาเรียกไม่ได้ไปเล่นเกมน้ำลึกนะครับถ้าเป็นเกมน้ำลึกก็ต้องใช้เวทขยับขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งอาจจะต้องขยับไปเป็น ยี่สิบห้า นะครับลืมบอกไปว่าน้ำหนักคันเนี่ยจะอยู่ราวๆนะครับราวๆสองร้อยกรัมนะครับราวๆนี้นะซึ่งไม่ถือว่าหนักมากนะฮะแล้วก็คันรุ่นเนี้ยค่อนข้างที่จะน่าใช้ guide Fuji reel seat Fuji คิดดูนะฮะ รวมๆแล้วเนี่ยราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าน่าใช้งานมากๆเลยนะครับ ส่วนเจ้า Revo Beast ตัวนี้นะครับสเปคที่ผมขึ้นให้ดูไปแล้วเนี่ยราคาก็จะอยู่ประมาณสัก เจ็ดพันเก้าร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ จริงๆเป็นรอกตีเหยื่อปลอมแต่ผมเอาประกบกันนะฮะใช้งานเท่านั้นเอง นะครับโอเค ทริปนี้ต้องขอขอบคุณไตนิวนะครับพาไปประสบความสำเร็จพาไปหา trophy มาฝากเพื่อนๆนะฮะให้เพื่อนได้ชมกันได้เห็น action คันรุ่นนี้ด้วยขอบคุณ Tackle Master ด้วยนะครับอุปกรณ์ดีๆมาให้ใช้งานจริงกันเลยนะครับแล้วครั้งหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปรีวิวอุปกรณ์ตกปลาอย่างไรติดตามชมได้ในเพจของคุณอย่าลืม subscribe กันใน YouTube จะได้ชมเรื่องราวสาระดีๆก่อนใครวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ